สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ชมวิธีหุงข้าวญี่ปุ่นละ วันนี้ก็จะทำซูชิโรเพื่อทำกิจกรรมในช่วงวันปาถั่วไล่ยักษ์ของญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าวันที่เราต้องใส่หน้ากากเป็นยักษ์แล้วก็ปาถั่วอยู่ในบ้านก็เป็นยังไงเดี๋ยวรอชมนะคะ แล้วก็การหุงข้าวญี่ปุ่นนะคะ เราหุงเราก็ต้องล้างให้น้ำสะอาดนะคะ ส่วนข้าวที่ ARISA หุงบ้านเราจะเป็นข้าวที่ไม่ได้สีข้าวแบบขาว 100% นะคะ แค่ 70% นะคะ ก็สีจะประมาณนี้นะคะ เวลาเราล้างเสร็จเราก็ต้องไปแช่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งกดหุงทันทีนะคะ อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมง แต่ว่า 4-5 ชั่วโมงก็อร่อยค่ะ ก็หุงทันทีเลยข้าวจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่เราจะเตรียมในการทำซูชิโรวันนี้ก็จะมีข้าวสวยญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ผักตามชอบนะคะ แล้วก็ไส้ข้างในอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบอย่างเช่นปลาดิบหรือทูน่านะคะ หรือว่าไข่นะคะ ตามชอบเลยนะคะ ไม่ยาก แล้ววันนี้ ARISA ก็จะใช้กุ้งนะคะ กุ้งเทมปุระเนาะทำก็ไปชมกันเลยค่ะ
เทศกาลเป็นครั้งแรกที่ตัวเองได้ทำวิธีนี้ด้วยตัวเองนะคะ เริ่มแรกเราก็จะทำโรมากิเนาะซูชิโรนั่นเองนะคะ ส่วนข้างในเราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ไส้ข้างในนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ ส่วนข้าวที่ใช้ก็ข้าวญี่ปุ่นหุงสุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็พักให้เย็นนะคะ จะมาเล่าถึงเทศกาลนี้นะคะ ทุกคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะจัดขึ้นทุกๆวันที่ 3 กุมภาของทุกปีนะคะ ญี่ปุ่นจะจัดเทศกาลนี้เขาเรียกว่านะคะ Setsubun นะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าดูแล้วแบบไล่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่แบบว่าตามแบบเรื่องราวในญี่ปุ่นก็จะรู้นะคะ ก็ลองหาข้อมูลดูนะคะ ส่วน ARISA ก็ถามแม่ย่าว่า เอ๊ะ ทำไมต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาด้วย ก็คุณครูที่โรงเรียนก็อธิบายว่าเขาทำกันมาตั้งแต่โบราณ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร เอโฮมากิ หรือว่าโร ซูชิโรนะคะ สมัยก่อนก็ไม่ได้ทำนะคะ เพิ่งจะมาทำกันตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าอันนี้ก็ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ เขาก็บอกว่าการทำแบบเนี้ยเพื่อที่จะเป็นกิจกรรมทำกิจกรรมร่วมกัน รวมถึงเด็กๆก็ชอบด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องมีเขาจะมีถั่วนะคะ ที่เอาไว้ข้างหน้าบ้านนะคะ ไว้ปาแบบยักษ์ไล่ยักษ์ออกไปนั่นเองนะคะ กำจัดสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะคะ ไม่ดีในตัวเรานะคะ ถ้าเราอยากให้อะไรหลุดพ้นไปแล้วก็ทิ้งไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีหน้ากากยักษ์ให้เราใส่นะคะ นั่นเองนะคะ ก็เป็นเทศกาลที่น่าทึ่งมากๆนะคะ ยักษ์เขาเรียกว่าโอนินะคะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ ยังมีโอ้โหคนญี่ปุ่นทำกันเยอะแยะ แล้วแถมศาลเจ้าหรือว่าสถานที่ต่างๆ ก็ยังจัดงานนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เทศกาลนี้ก็เป็นอีกเทศกาลนึงที่น่าทึ่งมากๆนะคะ ทุกคนก็นิยมแบบว่ากินซูชิโร่นะคะ แล้วก็กินถั่วกันนะคะ ดื่มด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไปโรงเรียนคุณครูก็บอกว่าอยากจะทิ้งอะไรนะคะ ก็ให้เขียนไปในกระดาษเพื่อให้ยักษ์ไล่ไปกับยักษ์อะไรเงี้ย <laughs> ARISA ก็เลยเขียนว่า กินเยอะนะคะ น้ำหนักขึ้นอะไร อยากจะทิ้งสิ่งที่ไม่ที่ตัวเองนะคะ คือไม่ยับยั้งชั่งใจเนาะ คือกินเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ กินแบบจนน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ขี้เกียจออกกำลังกาย นี่คือสิ่งที่ตัวเองอยากจะเปลี่ยน
แล้วก็สิ่งที่แปลกใจมากที่สุดนะคะ ก็คือแบบว่าตอนที่เราปาถั่วเสร็จเนาะ แม่ย่าก็บอกว่าเนี่ยต้องกินถั่วหรือว่าเก็บถั่วที่ อย่างเช่นถ้าเราไปเทศกาลเนาะ เขาก็จะโยนถั่วเพื่อไล่ยักษ์เนาะ ส่วนเราก็มีศาลอยู่ในบ้าน เราก็ทำที่บ้านนะคะ ก็ไม่ต้องออกบ้าน แม่ย่าบอกว่าให้กินถั่ว เท่ากับอายุตัวเอง แล้วก็บวกไปอีก1เม็ดนะคะ สมมุติว่า ARISA อายุ 15 อย่างงี้ค่ะ ก็ต้องกิน 16 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดในใจนะคะ กินถั่วตั้ง เนี่ยที่เห็นนะคะ หลายๆเม็ดนะคะ กินไปเท่าอายุตัวเองนี่ก็คงแบบว่าผายลมจนลอยไปบนฟ้าได้นะ <laughs> นะคะ ก็คือเป็นความเชื่อของเขานะคะ ก็ถั่วมันก็เม็ดเล็กๆนะคะ สมมติว่า1ฝักมี2เม็ด เราก็ต้องกินตั้งหลายฝักเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นความรู้ที่เราได้รับด้วยนะคะ แล้วก็เทศกาลนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แถมยังแต่ละที่นะคะ ยังมีแบบว่าที่โชว์ปลาหรือว่าที่มีปลาไหลเขายังแบบว่าตกแต่งให้เป็นซูชิโรเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ